น้ำชา ชีรณัฐ โพสต์เสียดายประเทศไทย เศร้าแต่จริง ดาราแห่คอมเมนต์เพียบ จากสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ ทำให้หลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น เพื่อหวังให้ทุกอย่างดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องวัคซีนที่กำลังขาดแคลน ซึ่งทุกคน ได้รับผลกระทบกันไปหมด รวมถึงคนในวงการบันเทิง ที่เริ่มทยอยออกมาเป็นกระบอกเสียงแทนหลายๆคน อย่างล่าสุดที่เห็นนักร้องสาว น้ำชา ชีรณัฐ ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า เสียดาย เสียดายคนเก่งที่ย้ายออกไปต่างประเทศ เสียดายคนฉลาดที่ไม่มีที่จุดๆๆ เสียดายคนจนที่อยากมีอนาคตที่ไม่มีโอกาสจุดๆๆ เสียดายคนรวยที่จะรวยได้อีก ทุกอย่างโดนปิดกั้น โดนมัดมือมัดเท้า ให้อยู่ภายใต้ความหิวอำนาจอย่างไม่มีวันจบสิ้น เสียดาย พร้อมกับระบุแคปชั่นข้อความว่า ประเทศไทยเศร้าแต่จริง ซึ่งงานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยจ้า